พิกัดโลกในช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปติดตามการตามล่าหาเอเลี่ยนฮะเพราะว่ามีคนเขา
ค่ะ
ไปได้ข้อมูลมานะฮะบอกว่ามันมีดาวเคราะห์ดวงหนึ่งชื่อว่า Proxima b ซึ่งตัวดาวเคราะห์ตัวนี้นะฮะมันมีสภาพคล้ายๆกับโลก แล้วก็ยังมีดวงอาทิตย์ด้วยชื่อว่า
Alpha Centauri is not empty, that it's not just a huge
Proxima Centauri เป็นดาวฤกษ์ที่ให้แสงสว่างกับตัวของ
void
Proxima b
which you have to cross in order to reach something interesting on the other side.
คล้ายๆ กับดวงอาทิตย์ที่ให้แสง สว่างกับโลกนะครับ แล้ว มีการตรวจ
On the contrary, there are thousands of objects in between.
สอบจากกล้องโทรทัศน์แล้ว ปรากฏว่าตัวของ Proxima b เนี่ย
Space scientist Freeman Dyson says we may not have to go that far.
มันน่า จะมีภูมิอากาศ ภูมิ
The space between here and Alpha Centauri is not empty, that it's not just a huge
ทุก อย่าง คล้ายๆกับโลกนะ ฮะเหมาะกับ การ มีสิ่งมีชีวิตอยู่
void
ล่าสุดนะครับ ม
which you have to cross in order to reach something interesting on the other side.
ี เศรษฐีของโลก สามคนก็คือมาร์ค
On the contrary, there are
ซักเกอร์ เบิร์กซึ่งเป็น ซี อี โอ ของ Facebook ยูริ มิลเลอร์ครับนักธุรกิจชาวรัสเซีย
The project called Breakthrough Space Shot envisions sending a fleet of small robotic space Milner demonstrator prototype at the conference in New York.
กับสตี เฟน ฮอว์กิน ซึ่งเป็นนักฟิสิกส์นะ สามคนนี้เขาลงขันกันครับเขาบอกว่าเขาจะร่วมปฏิบัติการในการตา มหา มนุษย์ ต่างดาวหรือว่าเอเลี่ยนด้วยนะฮะเขาจะส่งยาน
Believes life is more likely to be found on an asteroid or another small galactic object than planet.
อวกาศขนาดเล็กไปยัง อัลฟาเซนทอ รี ซึ่งเป็นระบบ ดาวที่อยู่ใกล้กับระบบสุริยะมากที่สุด
Even so, the belief they can
นะครับ แล้วเขาก็จะ
mission in a person born this year will be in his fifties when it happens, unless another breakthrough in technology speeds up the process.
ไปตา มหาว่า ที่ดาวดวงอื่นเนี่ย โดยเฉพาะตัวของ Proxima b เนี่ย มันจะมีสิ่งมีชีวิต อาศัย อยู่หรือเปล่า จะมีเอเลี่ยนอาศัยอยู่หรือ
Alexa Hope,
เปล่า
V O A News, Washington.
ที่เขาใช้ตัวของยานอวกาศขนาด
To the nearest star system, which is Alpha Centauri.
เล็กเพราะว่า มันสามารถเดินทางได้
With the right sail, it would almost nine
ได้เร็วนะฮะแล้วก็ระยะห่างจาก
call a nanocraft.
โลกของเราไปจนถึง ตัวของ Proxima
A swarm of these tiny spacecraft would be propelled to outer space by a cluster of powerful laser beams
b เนี่ยประมาณสัก สี่ ล้านปี แสงหรือ ประมาณสามสิบหกล้านล้านกิโลเมตรนะฮะ
and travel much farther than any previous vehicle.
ก็คาด ว่าใช้เวลาประมาณสัก
Believe is possible in our lifetime.
ไม่ถึงสิบปีข้างหน้า
Cosmologist Hawking is
น่าจะมีคำตอบ
ค่ะก็ถือเป็นความหวังในการค้นพบสิ่งมีชีวิตรอบโลก
optimistic that the distance
ไม่แน่นะคะนักว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะเห็นสิ่งต่างๆที่คล้ายๆกับในนิยายไซไฟก็ได้นะคะ
ครับ